ทราบกันดีนะคะสวนสาธารณะต่างๆเขาก็ได้มีการสั่งปิดนะคะว่าห้ามประชาชนเนี่ยออกไปใช้พื้นที่ดังกล่าวในการออกกำลังกายต่างๆนะคะแต่เมื่อวันที่
อืม ครับผม
สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทางเทศบาลนะคะก็ได้ประกาศนะคะเปิดให้บริการสวนสาธารณะสำหรับคนที่ไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะว่า หนึ่งถึงสอง วันแรกบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนค่ะ ทางด้านของเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะก็ได้ประกาศให้ประชาชนได้ดีใจกันแล้วล่ะค่ะสามารถมาออกกำลังกายกันได้แล้วนะคะหลายกิจกรรมก็เริ่มผ่อนคลายนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้มาออกใช้ชีวิตปกติออกกำลังกายตามตามปกตินะคะเทศบาลนครพิษณุโลกก็ได้เปิดสวนสาธารณะนะคะทั้งสองแห่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนชมสวนชมน่านแล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรติเรือนแพนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้มาออกกำลังกายภายใต้มาตรการคุมเข้มเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เช่น มีการเตรียมจุดนะคะให้บริการเป็นอ่างล้างมือแล้วก็สบู่บริเวณทางเข้าเลยนะคะและมีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยคัดกรองประตูเข้าออกและก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยนะคะและก็ตรวจด้วยนะคะว่ามาใช้บริการที่สวนสาธารณะเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะและก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ต่างๆเอาไว้บริการให้กับผู้ที่มาออกกำลังกายด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติเรือนแพนะครับสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลยหลังจากเปิดบริการในวันแรกในวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ประชาชนเนี่ยก็ทราบข่าวนะคุณผู้ชมต่างมาใช้บริการเดินวิ่งปั่นจักรยานออกกำลังกาย โดยเปิดให้เข้าเพียงประตูเดียวนั่นก็คือประตูด้านทิศตะวันตกนะฮะถนนพระองค์ขาว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคัดกรองกันแบบเข้มข้นเลยอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ เขาเปิดกันนะในช่วงเช้านั่นก็คือตีห้านะคุณผู้ชมถึงเก้านาฬิกา
ค่ะ
แล้วก็ภาคเย็นเนี่ยคือ สิบหกนาฬิกาถึงสามทุ่มนะฮะบรรยากาศเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันหยุดชดเชย ประชาชนก็เข้ามาใช้เขาเรียกว่าใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีสัตว์หลากหลายคุณ อันนี้คือตัวเงินตัวทองนะฮะ
ใช่แล้ว
ซึ่งเป็นสัตว์ที่หลายๆคนเนี่ยเวลาไปเดินออกกำลังกายที่บริเวณแยกเรือนแพเนี่ยจะรู้เลย
จะเจอ ค่ะ ใช
นี่ก็เป็นสัตว์คู่สถานที่ของเขาเลย
่
แล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
ยิ่ง เขามีการปิดนะในช่วงเวลาหนึ่งมันทำให้สัตว์ เขาเรียกว่าสัตว์ประเภทเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ออกมานะให้ยนโฉม่กัน
ใช แล้วก็มีนกด้วยนะคุณนานาชนิดเลยดอกไม้ก็สวยงามนะคะ
ใช่แล้ว ครับผม
เน้นย้ำนะคะใครที่ไปออกกำลังกายในช่วงนี้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะดูแลตัวท่านเองด้วยแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะอย่างน้อยสองเมตรขึ้นไปค่ะ
ใช่แล้ว อ่ะกิจกรรมก็จะมีแค่บางอย่างเท่านั้นนะคุณผู้ชมในส่วนของการเต้นแอโรบิกตอนนี้คือยังยังห้ามอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับถ้าสมมุติว่าพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ไปได้เนี่ย
อือฮึ
ก็ให้พกไปด้วยแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงในส่วนของคนที่วิ่งเนี่ยการหายใจ
แล้วเวลาใส่หน้ากากที่หนาเกินไปดิฉันเคยมาแล้วค่ะ
<chuckles>
ทดลองมาแล้วนะคะตอนนี้ดิฉันก็เลยหลีกเลี่ยงค่ะ
ครับ
ออกกำลังกายอยู่บ้านไปก่อนช่วงนี้
อืม
ก็ทำเป็นแบบ home gym เล็ก ๆ ที่บ้านออกกำลังกาย
ได้เลยหรือไม่ก็จะเป็น weight training อยู่ที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะบอดีเวตก็ได้คุณผู้ชมไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยก็สามารถใช้บอดีเวตได้โอ้โฮ
อาบอดีเวต โอ้โฮตัวใหญ่มากเลยอะคุณ
นี่ไง
<laughs>
ได้ถ่ายรูปกันไป อา ให้น้องเขาได้พักผ่อนกันในช่วงนี้
อาจจะแบบว่าพักจากสวนสาธารณะมาเป็นสวนสัตว์กันในช่วงนี้อะนะครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่าผืนป่าอุดมสมบูรณ์
เออนะ
อะเรา
ค่ะ